หลับตาเบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ กายต้องสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าเรื่องธุรกิจการงาน คนสัตว์สิ่งของ บ้านช่อง เรื่องครอบครัวเรื่องการศึกษาหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ใจใสใส ใจเย็นเย็น ใจเกลี้ยงเกลี้ยงนะจ๊ะ ปรับตรงนี้สักนิดหนึ่ง ให้ถูกหลักวิชา ให้กายสบาย ให้ใจสบาย หลับตาพอสบาย อย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ ที่บางท่านเสียเวลามานานเนี่ย แล้วยังไม่ ไปถึงจุดที่ใจหยุดนิ่งได้ เพราะเราอาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป มองข้าม จุดสบายไป ไปตั้งใจมากเกินไปบ้าง ไปกดไปดัน ไปเค้นไปแช่ ใจ นิ่งเกินไป กดดันเค้นภาพอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันก็ทำให้เราสูญเสียอารมณ์สบาย สูญเสียความสบายของกายและใจ เพราะฉะนั้นเราจึงยังไม่สมปรารถนาทั้งทั้งที่ ธรรมะก็มีอยู่ในตัว บุญก็มีอยู่ในตัว ความสุขความบริสุทธิ์อะไรทั้งหมดเหล่านั้นก็อยู่ในตัว แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่องส่งผล เข้ามาไม่ได้เพราะเราปิดกั้นตัวของเราเอง อย่างที่เราไม่รู้ตัว โดยการทำให้เราสูญเสียความสบาย ทั้งกายและใจนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบความสำคัญของความสบายแล้วเนี่ยต้องปรับสู่สภาวะตรงนี้ ถ้าหลุดจากความสบายเมื่อไหร่ก็ให้เริ่มต้นใหม่ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆอย่าไปเสียดาย สิ่งที่ผ่านมานะ มาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ เอาจุดสบายตรงเนี้ย พอเรารู้สึกว่าเราสบายจริงๆแล้วแล้วก็ ความพึงพอใจที่เราอยากจะนั่งไปนานๆเนี่ย มันก็เกิดขึ้น คือเราชอบอยู่กับอารมณ์ตรงนี้ สบายตรงไหน เราก็เอาตรงนั้นไปก่อน อาจจะอยู่ที่ปากช่องจมูก ที่หัวตา ที่กลางกักศีรษะ เพดานปาก ช่องปากอาหารสำลักหรือกลางท้อง หรือนอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ อยู่ตรงนั้นไปก่อน สบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน พอสบายจริงๆ ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรจริงๆ มันก็จะนิ่งนุ่มเบา เดี๋ยวมันก็จะวืดเข้ามาสู่ภายใน กลางกายได้อย่างง่ายๆ เพราะบุญได้ช่องส่งผล ความสุขความบริสุทธิ์ก็ได้ช่องที่จะเข้ามา แสงสว่าง ดวงใสๆ กายภายในและองค์พระ ก็จะได้ช่อง ที่จะเข้ามา ตรงจุดที่สบายใจมันจะกิ้งเกลี้ยง ไม่มีอารมณ์อะไรเลย กิ้งเกลี้ยงใสๆ หาตรงนี้ให้เจอนะจ๊ะแล้วมันจะง่าย พอได้ตรงนี้แล้วเราจะไม่เบื่อ ในการนั่งสมาธิ เราอยากจะทำอย่างนี้ไปทุกอิริยาบถ ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดิน และก็มันตรึกนอกรอบ ไม่ว่าเราจะอยู่ เขตนอก หรือเขตใน เขตไหนก็ตามเนี่ย ก็ทำควบคู่กันไปกับ ภารกิจ มันตรึกมันนึกมันคิด ให้ใจคุ้นเคย กับกลางกายอย่างสบายๆ การตรึกนอกรอบ จะเป็นอุปการะ คือช่วยเกื้อกูล ในเวลาเรามานั่งในรอบเนี่ยมันจะง่ายใจมันจะวืดจึกลงไปตรงกลางได้อย่างง่ายๆ ใจจะใสๆเกลี้ยงเกลี้ยง แม้ผู้ที่เห็นแสงสว่างแล้วก็ตาม หรือเห็นดวงเห็นกายหรือองค์พระ ภายใน ก็จะต้อง หมั่นทำ ทั้งนอกรอบในรอบนะจ๊ะ ให้สม่ำเสมอ อย่าประมาท ควบคู่กับภารกิจในชีวิตประจำวันเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะสนุก เบิกบานในการปฏิบัติธรรม พอใจมันหยุดนิ่งตั้งมั่นได้ อะไรก็ง่ายหมด แสงสว่างก็เกิดง่าย ดวงใสๆก็เกิดง่าย กายภายในหรือองค์พระก็เกิดง่าย ที่ทำได้อยู่แล้วมันก็จะยิ่งชัดขึ้น ใสขึ้นสว่างขึ้น สว่างขึ้นไปเรื่อยๆชัดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆชัดเองใสเองสว่างเอง องค์พระก็ยืนอยู่ในกลางกาย ขยายออกไปเอง ได้อย่างง่ายๆ องค์ใหม่ก็จะผุดเข้ามา แทนที่ มีองค์ใหม่มาเรื่อยๆอย่างนี้ จะเป็นไปเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหาจุดตรงนี้ให้ได้ จะประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ให้นิ่งอย่างเดียว ภารกิจที่สำคัญของชีวิตที่เกิดมา ในโลกนี้ในแต่ละครั้งเนี่ย ก็เพื่อแสวงหา ธรรมะ หาความสุขความบริสุทธิ์ เพื่อจะได้ศึกษาเรียนรู้ได้เข้าถึงวิชา ที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วทั้งหลายท่านบรรลุ วิชาทั้งหลายจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ ใจหยุดใจนิ่ง ใจสะอาดบริสุทธิ์เท่านั้น ถ้าไม่หยุดไม่นิ่ง ก็เข้าไม่ถึงวิชา เช่น วิชาสามเนี่ยปุเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติหนหลัง เกี่ยวกับเรื่องราวตัวของเราเอง หรือผู้อื่นนี่ ก็ขึ้นอยู่กับหยุดกันนิ่งนี่แหละ จะศึกษาวิชาได้ก็ต้องอาศัยหยุดกันนิ่ง ต้องจิตที่บริสุทธิ์มีความสุขมากๆถ้าไม่หยุดไม่นิ่งความสุขความบริสุทธิ์ ธรรมะก็ไม่บังเกิดขึ้น เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตของตัวเราเองก็เป็นความลับของชีวิต ซึ่งเป็นอันตรายต่อการดำเนินชีวิต ในแต่ละชาติ ถ้าเราไม่รู้เรื่องราวของตัวเราเอง พยายามมาในการนักกันหนาทีเดียว ไม่ให้เราก็ถึงวิชาเนี่ย โดยตรึงใจเราไปติดกับเรื่องอื่น ไม่ให้ใจเราหยุดใจเรานิ่ง ที่กลางกาย มีเรื่องราวสารพัดมาเยอะแยะ ตั้งแต่เกิด จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต กว่าเราจะรู้เรื่องนี้ได้ก็ต้องมีผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วบังเกิดขึ้น มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น มีพระมหาเถรานุเถระที่บรรลุธรรมบังเกิดขึ้น แต่เฉพาะหมู่ของทางเราก็มีพระผู้ปราบมารไม่ได้คุณหลวงปู่นะ ได้บังเกิดขึ้น ที่ท่านสละชีวิต จนกระทั่งใจหยุดนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็เข้าถึงธรรม แล้วก็นำสิ่งที่รู้ที่เห็นนี้มาเปิดเผย มาเทศนาสั่งสอนต่อไป เพราะนั้นหยุดกันนิ่งนี่มีความสำคัญมาก ลูกทุกคนจะต้องฝึกตรงนี้ให้ดีนะจ๊ะ ช่วงนี้เรายังมีเรี่ยวมีแรงยังแข็งแรงอยู่ ยังพออดพอทน จากการประกอบความเพียร ในทุกอิริยาบถ ควบคู่กับภารกิจประจำวันเนี่ย ก็ต้องรีบชิงช่วง แต่ยังพอมีเรี่ยวมีแรง ก่อนที่จะถูกช่วงชิง กระทั่ง ความแข็งแรงนี้สูญสลายไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องมันฝึกมันตรึกมันนึกมันคิด ได้อารมณ์สบายที่กลางกายเอาไว้เรื่อยๆ พอใจมันว่างเปล่าจากอารมณ์อื่นมันก็จะหยุดนิ่งได้ อย่างง่ายๆอย่างสบายๆนะจ๊ะ ในเวลาที่เหลืออยู่นี้เราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใครคุ้นกับการนึกถึงดวง องค์พระ หรือพระเดชคุณหลวงปู่แล้วก็นึกไป อย่างง่ายๆอย่างสบายๆแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ